นั้นนะครับพี่แจ็คของเราก็ยังได้มีโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ทำเอาแฟนๆที่ตั้งตารอก็คืออมยิ้มแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่าแล้วนะที่ได้มารอนั่นคือการเต้นเพลงวอเอ๊ะเอ๊ะนะครับทุกคน และอีกหนึ่งโมเมนต์นะฮะที่ถูกแชร์กันไปอย่างมากเลยนะแล้วก็ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลนะฮะนั่นก็คือการที่ถามพี่แจ็คว่าทำไมถึงต้องเป็นพี่แจ็คเป็นน้องแจ็คไม่ได้หรอ ซึ่งพี่แจ็คของเรานะฮะก็ได้ตอบไว้แบบนี้ครับ
I'm not going to answer that question. There's no answer because I am P-Jack. Yeah.
และหลังจากจบงานแถลงข่าวนะครับแฟนๆ ก็ได้มารอพี่แจ็คเช่นเคยนะเพื่อที่จะส่งพี่แจ็คขึ้นรถนะฮะแล้วก็ bye bye พี่แจ็คซึ่งงานนี้พี่แจ็คก็ได้มีโมเมนต์น่ารักน่ารักกับแฟนคลับนะเพราะว่าระหว่างช่วงที่งานเลิกนะฮะฝนได้ตกหนักมากนะครับแต่ว่าแฟนๆ ก็ยังน่ารักที่จะยืนรอแล้วก็จะส่งพี่แจ็คขึ้นรถ